ครับสวัสดีครับ ทีมงาน อีสานช่องผู้ใหญ่น้อย ครับมื้อนี้ เอานกขึ้นไว้หลังบ้านครับ นี่ครับ เอานกขึ้นไว้หลังบ้าน ติดแล้วครับพี่น้องนะครับ ประมาณจะ
บ่พอชั่วโมงครับ
แป๊บเดียวครับ <laughs> พอดี นี่ครับ
ประมาณจักสามสิบนาทีนี่วะ
ครับ ประมาณประมาณสามสิบนาทีนะครับให้น้องเบิ่งให้ นะครับมื้อนี้จัดอีกแล้วครับ จัดอีก แต้มหนึ่งครับอ่าอันนี้เป็นเจ้า ยอดเพชรครับเจ้ายอดเพชรได้มาจาก ทีมงานครับ จัดให้แล้วครับพี่น้อง พี่น้องอาจารย์ทั้งหลายอาจารย์ที่รักและเคารพทุกท่านนะครับมื้อนี้จัดแล้วครับ เจ้ายอดเพชรนะครับ เป็นขวัญใจรักของตัวกับผมเองเนี่ยครับทีมงาน อีสานบ้านผู้ใหญ่น้อย ซึ่ง ตัวกับผมก็เรียนรู้ไปนำเพิ่นครับ มื้อนี้เรียนรู้ แต่ว่าก็
โชว์หน้าสุดหล่อกันนะ
จัดแต้มไปแล้วก็เลย
สุดหล่อ
โชว์จักหน่อยครับนี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ
สุดหล่อ
เจ้ายอดเพชรครับตัวกับผมขออนุญาตรายงานอาจารย์ และก็เซียน นกเขา ทุกท่านครับรองนายกองค์การบริหารครับส่วนตำบลวังทองครับผมไพฑูรย์ครับผม มื้อนี้จัดนะครับ เอาขึ้นประมาณจักครึ่งชั่วโมงแล้วท่านครับ พอดี มีโอกาสนะครับ เลิกงานครับ เลิกงานมื้อนี้เลิกงานไปซอยวัด บุญกฐินเพิ่นเอารถไปตัดหญ้าแหละครับผมมาบ้านก็เลยเอานกมาขึ้นครับผม จัดแล้วครับพี่น้องโดยความเคารพนะครับ ขออนุญาตทีมงานนะครับเพิ่นครับ ผู้เพิ่นเบิ่งนกให้ นี่ครับ
เป็นดีจังน้อยอยู่ได้อยู่ได้
ครับผม นี่แหละครับ ก็เอามาไว้หลังบ้านนี่แหละครับนี่แหละครับ บ้านก็ได้ เอาขึ้นไว้หลังบ้านครับ มาหาน้องก็เลยเอาขึ้นไว้หลังบ้านก็เลย จัดแต้มให้ก็เลยสุดยอดครับมื้อนี้ขออนุญาตทีมงานนี่อาจารย์ที่รักทุกท่านครับขออนุญาตปิดสำนีก่อนครับขอรอเช็คเบิ้งครับว่าตัวผู้หรือตัวเมียครับผม ขออนุญาตสำนีก่อนเด้อด้วยความเคารพขออนุญาตครับสวัสดีครับ